ครับสวัสดีครับนี่ครับมาแล้วนะครับ อยู่ร้านต้นไม้เปิดใหม่นะครับ อยู่ถนนสายบุรีรัมย์นางรองนะครับ
บุรีรัมย์ เลยบิ๊กซี
ครับเลยบิ๊กซีมาสองร้อยเมตรนะครับ
มาสองร้อยเมตร
แล้ว
ก่อนถึงแมคโคร
ก่อนถึงแมคโครนะครับ
อ่าร้านจะอยู่ด้านในนะคะ
ร้านจะอยู่ด้านในนะครับนะครับนั่นครับ
เป็นร้านที่สอง
ทางเป็นร้านที่สองนะครับ นี่ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับนี่ครับ วันนี้จะพามาชมนะครับเช็คราคา
มาเช็คราคา กุมารทองกุมารแดงกุมารดำ
กุมารนะครับ นะครับ จะมีกุมาร นะครับ เดี๋ยวจะถามแม่ค้าก่อนนะครับนะครับ
มีกุมารทองพี่ก็พูดไปค่ะมีกุมารทอง
กุมารทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกุมารทองแล้วก็มีอะไรพี่ก็
อ๋อ อ๋อครับผมผม
ได้ลำดับเลย
นี่ครับกุมารทองสามร้อยเก้าสิบนะครับ
พี่พูดไปนะแต่หนูรับช้าๆสวย
ครับผม นะครับกุมารทองนะครับ นี่ครับใบนะครับ
อืม
สวยงามครับสามร้อยเก้าสิบ
อืม จ้ะอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นใบกลมพี่ก็พูดไปมีทั้งใบกลมอ่าใบกลมนี่สามร้อยห้าสิบนะคะใบเขาจะสีทองนะคะพี่สีทองแบบอันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ
ครับ ครับ
สวยมากค่ะ
ครับสวยมากครับ
ค่ะ
กุกุมารทองนะครับนี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะกุมารทอง
นี่ครับกุมารทองสามร้อยห้าสิบครับ
ชมได้นะคะพี่
กอนี้ก็ นี่ครับ กอใหญ่นี่ก็สามร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ครับมีกอเล็กด้วยนะครับ กอเล็กก็ สองร้อยห้าสิบนะครับอืมสวยงามครับ
สองร้อยห้าสิบ กุมารแดงพี่ก็ตอบ
กุมารทองครับแล้วก็จากนั้นก็กุมารแดงนะครับนี่ครับ กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับนะครับใบจะเป็นออกสีแดงๆนะครับ
อ่ะอันนั้นใบแหลมอ่ะอันนี้จะเป็นใบกลมอ่ะ
โอ้
มีใบกลมด้วย
สามร้อยห้าสิบใบกลมเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ค่ะ เท่ากันค่ะ
โอ้สามร้อยห้าสิบเท่ากัน
ส่งได้นะก็พูดไป้
โอ
ส่งออนไลน์ได้ถ้าสนใจก็ทักแม่ค้ามาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
ครับ ส่งออนไลน์ได้นะครับ นะครับ ใครสนใจก็ เอ่อ สนใจโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
ค่ะ ทิ้งเบอร์โทรร้านแม่ค้าไว้ให้ค่ะ
ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นะครับอันนี้กุมารทองเหมือนกันครับเนี่ยครับสามร้อยยี่สิบบาท
ค่ะฟอร์มนี้ค่ะกุมารทองฟอร์มนี้ส่งให้ทั้งกระถางนะคะถ้าใครสนใจนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะ
โอ้สวยงามมากครับ
ค่ะอ่ะอ่ะดูใบเขาจะสวยมาก ค่ะ
อืมสวยสวยสวย
ค่ะ อ่ะกุมารแดงแล้วก็เป็นกุมารดำ
อันนี้กุมารดำนะครับ โอ้
หรือหรือแบ็คคารินัน
แปดร้อยเก้าสิบนะครับหรืออะไรนะแบ็กอะไรนะครับ
แบ็คคารินัน
แบ็คคอรินอนนะครับ
แบ็คคารินันของแท้นะคะอันนี้จะใหญ่มากค่ะฟอร์มก็จะใหญ่มากนะคะ
นี่ครับ
อ่ะ
อืม
ฟอร์มเขาจะใหญ่มากค่ะมีไว้ดีนะคะเป็นไม้มงคลค่ะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ
ไม้มงคลครับ เรียกเงินเรียกทองนะครับ
ค่ะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านจะมีกระถางเล็กด้วยค่ะ
อืม ครับ
กระถางเล็กคือสามร้อยอ่ะกระถางเล็กสามร้อยนะคะ
ถังเล็กสามร้อยนะครับ
แต่ว่ามีลูกติดแล้วนะคะมีลูกติดแล้วนะ
อืมครับผม
ค่ะมีลูกติดแล้วค่ะ สามร้อย แต่ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่ก็จะแพงหน่อยค่ะ
ครับ
พวกนี้เป็นไม้มงคลนะคะ นี่อะไรครับ
หลังจากกุมารดำแล้วนะครับ ก็จะมาชมนะครับ นี่ครับ รวยรวยทรัพย์สีทองนะครับ อู้สีทอง
ค่ะสวยค่ะเลยทรัพย์สีทองอ่ะ
คล้ายๆกุมารทองใช่ไหมครับ
อ่าใบอันนี้ใบจะจะเรียวกว่าจะเล็กกว่า
โอ้ใบจะเรียวกว่า
เล็กกว่า
อืม คล้ายๆกันนะครับ
ตอนนี้กำลังมานะคะรวยทรัพย์เนี่ยค่ะขายดีอยู่ค่ะ
อืม ครับกำลังมาแรงนะครับขายดีครับแม่ค้าบอกนะครับอืม
ค่ะ รวยทรัพย์สีทอง
รวยทรัพย์สีทองนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือรวยรวยทรัพย์เขียวธรรมดา อันนี้รวยทรัพย์เขียวธรรมดา
อันนี้รวยทรัพย์เกี่ยวธรรมดานะครับ
ค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเลือกเรียกทรัพย์สีเอ่อรวยทรัพย์สีทองมันจะแพงกว่า ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม
อันนี้นะ
ครับฟอร์มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ม
มีว่านนางคุ้มีด้วยอ่ะว่านนางคุ้ม
นะครับว่านนางคุ้มนะครับ
อ่าว่านนางคุ้มสองร้อยห้าสิบอ่าสองร้อยห้าสิบจะเป็นได้สามต้นนะคะ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ในกระถางในหนึ่งใน
สามต้น
ในกระถางหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่สามต้นนะคะ ข้างในอะค่ะ
ครับผมครับ
อ่ะมีสามต้นเนาะสวยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ หายากนะคะ อ่า
สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับนี่ครับ
จ้ะสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
มีเอ่อกวักพระพรหมด้วย
อัน อันนี้ อันนี้กวัก
ค่ะกวักพระพรหมค่ะ
กวักพระพรหมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมกวักพระพรหม
กวักพระพรหมอ่ะแล้วก็จะเนี่ยพอใส่กระถางนึงถ้าเป็นกระถางใหญ่เขาก็จะโตตามกระถางเลยนะคะ เนี่ย
โอ
นี่เป็นฟอร์มกออันนี้เลี้ยงมาสี่เดือนแล้วค่ะ
้ อ๋อ สี่เดือนแล้วนะครับ
ใช้ใช้ปุ๋ยเทอร์โมโคสนะคะ มันจะโตเร็วมาก
แล้วราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้คนละราคานะคะ อันนี้พันหนึ่งแต่ถ้าใครอยากได้ก็มารับเลย
อ๋อ
อย่างเงี้ย เพราะว่านี่เลี้ยงเลี้ยงมาสี่ห้าเดือนใช่ค่ะ
หนึ่งพันนะครับนี่ครับ อืม
มีหลายกอนะคะ ข้างในค่ะ มีหลายต้นข้างในนะคะ
ชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ย
กวักพระพรหม
กวักพระพรหมอืม
ค่ะ กวักพระพรหม
นะครับ ถ้าสนใจนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ
อ่าจะพูดไปอย่างนั้นเลยพี่
เดี๋ยวชมมีเยอะแยะมากมายเลยครับ อืม
แต่ก็พูดไปว่าตอนนี้ต้นไม้มันใกล้หมดแล้วเพราะว่าต้องรอหลังสงกรานต์เห็นไหมคะจะไปเอามาใหม่
โอ้ ครับ ถ้าหลังสงกรานต์ก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ขายไปหมดแล้ว
ตอนนี้ขายไปหมดแล้วนะครับ อืม นี่ครับ
บรรยากาศเป็นร้าน
ชมบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ครับ เออ ถ้ามีใครสนใจนะครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ ไม่ ไม่ค้า
อ่าเบอร์เบอร์นะคะ
ครับผม
เบอร์นะคะ เบอร์ไหมคะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกห้าแปดสี่นะคะ หรือ add ไลน์มาเลยก็ได้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็ทักมาสอบถามหรือให้คำปรึกษาคำแนะนำได้นะคะ อ่าทวนนะคะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกห้าแปดสี่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ